วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลัง การเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการวรรณกรรมโลกครับ เป็นการเดิมพันของนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ที่หลายคนรู้จักกันดี
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องเขียนนิยายทั้งเล่มให้เสร็จภายในเวลาไม่ถึงเดือน ถ้าทำไม่สำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมากับมือจะหายวับไปกับตาเลย มันคือสถานการณ์ที่บีบคั้นสุดๆเลยใช่ไหมครับ
แต่นี่ไม่ใช่พล็อตหนังระทึกขวัญนะครับ มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ Fyodor Dostoevsky นักเขียนระดับตำนานชาวรัสเซีย ในเดือนตุลาคมปี 1866 สถานการณ์ของเขาก็คือ ต้องเขียนนิยายเรื่องใหม่ให้เสร็จใน 26 วัน ไม่อย่างนั้นสิทธิ์ในงานเขียนทุกชิ้นของเขาในอนาคตอีก 9 ปี จะตกเป็นของคนอื่นไปเลยฟรีๆ
และที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ พอถึงวันที่ 1 ตุลาคม คือเส้นตายก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ดอสโตเยฟสกี้ยังไม่ได้เขียนนิยายเรื่องนี้เลยแม้แต่บรรทัดเดียวครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากสัญญาที่เขาไปพลาดท่าเซ็นไว้กับสำนักพิมพ์จอมโหดที่ชื่อสเตลลอฟสกี้ ตอนนี้เวลาก็กำลังจะหมดลงทุกวินาที พร้อมกับอนาคตบนเส้นทางนักเขียนของเขาที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย
คำถามคือ อะไรกันที่ผลักดันให้นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่จนตรอกได้ขนาดนี้ คำตอบก็คือ สิ่งเสพติด2อย่าง หรือจะเรียกว่าเป็นปีศาจ2ตัวที่เกาะกินชีวิตของเขาอยู่ในตอนนั้นครับ
ปีศาจตัวแรกเลยก็คือความรักครับ เป็นความรักที่ทั้งร้อนแรงแต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดกับอดีตคนรักของเขาที่ชื่อว่าโพลินาซุสโลวา ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทั้งยุ่งเหยิงแล้วก็ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจของดอสโตเยฟสกี้แบบสุดๆเลย
ส่วนปีศาจตัวที่ 2 ก็คือวงล้อรูเล็ตครับ สำหรับดอสโตเยฟสกี้แล้วเนี่ย การพนันมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองนะ แต่มันคือการท้าทายโชคชะตา คือการเยาะเย้ยชะตากรรม ที่เขารู้สึกว่ามันโหดร้ายกับชีวิตเขาเหลือเกิน
และเมื่อถูกบีบให้จนตรอกแบบนี้ ดอสโตเยฟสกี้ก็เลยระบายความเจ็บปวด ความสับสนวุ่นวายทั้งหมดในชีวิตของเขาเนี่ยแหละครับ ลงบนหน้ากระดาษ จนมันกลั่นออกมาเป็นนวนิยายอมตะเรื่องนักพนัน หรือ The Gambler ที่เรารู้จักกันดี
หนังสือเล่มนี้เลยกลายเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนชีวิตจริงของเขาเป๊ะๆเลยครับ ตัวละครเอกที่ชื่ออเล็กเซก็หมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงที่ชื่อโพลิน่าเหมือนกัน แถมเนื้อเรื่องก็วนเวียนอยู่กับความรู้สึกของการพนันที่มีทั้งจุดสูงสุดที่น่าตื่นเต้น แล้วก็จุดต่ำสุดที่มันบดขยี้หัวใจ เรียกได้ว่าตัวละครต้องต่อสู้กับปีศาจแห่งความรักและโชคชะตา ตัวเดียวกันกับที่หลอกหลอนผู้เขียนเลยล่ะครับ
ความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตจริงกับนิยายมันชัดเจนจนน่าตกใจเลยครับ อย่างบทสนทนาในเรื่องที่อเล็กเซพูดกับโพลีนาว่า ต่อหน้าคุณ ผมสูญเสียความเคารพในตัวเองทั้งหมดเนี่ย ก็ว่ากันว่าเป็นประโยคที่ดอสโตเยฟสกี้พูดกับโพลีนาตัวจริงบ่อยมากๆเลย
เอาละเมื่อเส้นตายมันใกล้เข้ามาทุกทีทีแล้วเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งก็เลยเสนอทางออกที่ต้องบอกว่าล้ำมากในสมัยนั้น นั่นก็คือการจ้างนักชวเลขมาช่วยครับ
แล้วในวันที่ 4 ตุลาคม ปี 1866 นักชวเลขสาววัย 20 ปีที่ชื่อว่าอันนากริกอเรียบนาสนิกิน่าก็มาถึงหน้าประตูบ้านของเขาครับ สิ่งที่เธอได้เจอคือชายคนหนึ่งที่ ดูเหนื่อยล้า หงุดหงิด แล้วก็เพิ่งจะฟื้นจากอาการชักของโรคลมบ้าหมูเมื่อวันก่อนด้วยซ้ำ
และวันนั้นเองครับคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ปั่นต้นฉบับที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วรรณกรรมเลยทีเดียว พวกเขาทำงานกันอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งวันที่ 30 ตุลาคม ต้นฉบับก็เสร็จสมบูรณ์พอดีเป๊ะก่อนวัน deadline คือวันที่ 1 พฤศจิกายนแค่วันเดียวเท่านั้น
กระบวนการทำงานของทั้งสองคนนี้น่าทึ่งมากครับ มันเหมือนสายพานการผลิตเลยดอสโตเยฟสกี้จะเดินไปเดินมาในห้อง แล้วก็เล่าเรื่องออกมาเป็นฉากๆ ส่วนอานาก็จะใช้การเขียนชวเลข ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆในยุคนั้น จดทุกคำพูดลงไป แล้วพอกลับบ้านไป เธอก็จะถอดข้อความทั้งหมดออกมาเป็นต้นฉบับที่สมบูรณ์อีกที พวกเขาเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นตัวอักษรได้ด้วยความเร็วที่แทบไม่น่าเชื่อเลยครับ
พอต้นฉบับเสร็จในวันที่ 30 ตุลาคม ดอสโตเยฟสกี้ก็เตรียมตัวไปส่งงานในวัน deadline คือวันที่ 1 พฤศจิกายน แต่เขากลับพบว่ามันยังมีเล่ห์เหลี่ยมด่านสุดท้ายรอเขาอยู่อีกครับ
คือทางสำนักพิมพ์เนี่ยเล่นไม่ซื่อครับ ตัวเจ้าของสำนักพิมพ์จงใจหนีออกจากเมืองไปเลย แล้วก็สั่งลูกน้องไว้ว่า ห้ามรับต้นฉบับเด็ดขาด เพื่อที่จะให้ดอสโตเยฟสกี้ส่งงานไม่ทันตามกำหนดเวลา แล้วก็จะเสียสิทธิ์ในผลงานของตัวเองไปตามสัญญา
แต่เจอกับดักแบบนี้เข้าไปดอสโตเอฟสกี้ก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ เขากลับแก้เกมด้วยวิธีที่เหนือชั้นมาก
เขาไม่ได้ไปที่สำนักพิมพ์ครับ แต่ว่าตรงไปที่สถานีตำรวจในพื้นที่แทน แล้วก็ยื่นต้นฉบับให้ตำรวจลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเลย พร้อมกับได้ใบเสร็จที่มีตราประทับและลงวันที่อย่างเป็นทางการกลับมาด้วย การทำแบบนี้มันเท่ากับว่ามีบันทึกของทางราชการที่ยืนยันได้ว่า เขาส่งงานทันเวลาตามกฎหมายทุกอย่าง
และนั่นก็ทำให้แผนการของสำนักพิมพ์พังไม่เป็นท่าเลยครับ ดอสโตเยฟสกี้สามารถรักษาสิทธิ์ในผลงานตลอดชีวิตของเขาเอาไว้ได้สำเร็จ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ดอสโตเยฟสกีชนะมันมีค่ามากกว่าแค่การเดิมพันกับสำนักพิมพ์นะครับ เพราะการทำงานอย่างหนักหน่วงตลอด 26 วันกับอันนา มันได้เบ่งบานกลายเป็นความรัก และทั้งสองก็ได้แต่งงานกันในอีก1ปีต่อมา อันนาได้กลายเป็นคู่ชีวิตที่นำความมั่นคงและความสุขมาให้กับเขาในช่วงชีวิตที่เหลือ
เรื่องราวเบื้องหลังนักพนัน ก็เลยเป็นเหมือนข้อพิสูจน์ถึงพลังของอัจฉริยะที่ถูกรีดเค้นออกมาภายใต้แรงกดดันมหาศาล และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดต่อว่า สุดยอดผลงานศิลปะ มันจำเป็นต้องแลกมาด้วยความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสจริง ๆ หรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามครับ